สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคส พาโชคคนเดิมนะครับ เมื่อนี้ตามแนวทาง น้องอนงค์นะครับ แนวทางรัฐบาลไทย ครับ ของน้องอนงค์แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดครับงวดก่อนพุ่นเข่าอยู่ครับของน้องอนงค์นะครับ แต่ว่างวดนี้น้องอนงค์เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วครับ ส่วนสิเป็นแนวทางสิเป็นตัวใดเดี๋ยวพศสิ โทรคุยกับเพิ่นนะครับ เป็นเสียงสัมผัสสดๆได้เด้อครับท่านผู้ชมครับ เอาจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ เดี๋ยวฟังว่าน้องอนงค์เพิ่นสิมีตัวใดเพิ่นน้องอนงค์คนมีองค์นะครับเพิ่นมีองค์มีเส้นนะครับ มีนัดกับน้องอนงค์นะครับเมื่อนี้ครับ สวัสดีครับน้องอนงค์ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
เมื่อนี้มีแนวทางฝากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วมันบ่ครับ
นี่แหละจ้า
เป็นเป็นความฝันหรือเป็นอย่างน้อน้องอนงค์
โอ้เป็นความฝันจ้า
เป็นเลขความฝันตี
จ้า
ฝันว่าจังไหนน้อเว้าให้พี่น้องเขาฟังแหน่
ฝันว่าไปนั่งรถลุงจ้ารถลุงเลขทะเบียนรถมันเป็นเก้าสามสามห้า
เก้าสามสามห้าเดี๋ยวซาซาเด้อเดี๋ยวสิขอเขียนจักหน่อย
จ้า
เก้าสามสามห้าตี
จ้าเก้าสามสามห้า
อืมเก้าสามสามห้าเดี๋ยว
ฝันไป ก็ไปนั่งอยู่รถเพิ่นเลยแม่จ้า
ฝันว่าไปนั่งอยู่รถเพิ่นเลยตี
จ้าไปนั่งอยู่ในรถเพิ่นเลย
แต่ว่าทะเบียนรถเพิ่นตัวใดก็ครับ
เก้าสามสามห้าจ้า
เก้าสามสามห้าเนาะ
จ้า
อันนี้ไอ้ น้องอนงค์เป็นเลขมักบ่ครับ
จ้า ได้อะไรก็จ้า
เป็นเลขที่น้องอนงค์มักสบ่ครับ หรือจังไดครับ เลขชุดนี้
กันสามห้าจ้า
สามห้าตี
สามห้ากับห้าสาม
สามห้ากับห้าสาม โอ้อันนี้มามาจากทะเบียนรถมันบ่ครับเนี่ย
จ้า จ้ามาจากทะเบียนรถจ้าบัดนี้ลูกลูกสาวน่ะฝันเห็นงูใหญ่งูยักษ์
ครับ
ลูกสาวฝันเห็นงูยักษ์ได้นั่นสิเมียบ้านเมียบ่ได้ทางเพิ่นได้เอาค่ารถนำมัน สามห้าเก้า
โอ้ยลูกสาวฝันเห็นงูยักษ์ติครับ
จ้าแม่นงูตัวใหญ่พันอ้อมบ้านอยู่จ้าตัวสีแดง
ฝันนานแล้วบ่ครับเนี่ย
ๆบ่จ้าบ่ทันได้โดนจ้าฝันตั้งสองสามมื้อนี่ล่ะจ้า
ครับ
เอามันเป็นเลขตัวเดียวกันตัวสันนะ
อืมเว้าให้ฟังใหม่แน่ว่า ฝันว่าจังไดกับลูกสาวครับ
ลูกสาวฝันว่าไปเที่ยวอั่นอยู่อั่นแม่น้ำโขงจ้ะ ไปเที่ยวน้ำโขงบัดนี้สิหาทางกลับบ้านสิกลับจังไดน้อบัดนี้อั่น มันเป็นรถรถเขาเจ้าบอกว่าค่ารถน่ะสามเก้าห้า
สามเก้าห้าอันนี้ลูกสาวฝัน
จ้าสามเก้าห้า
สามเก้าห้า
ตัวเดียวกันกับเลขแม่ฝัน
แล้วบัดนี้ฝันไปฝันมาไปเห็นนั่น ลูกสาวเราไปเห็นงูพันนั่นอยู่บ้านหมู่จ้ะตัวบักใหญ่พันอ้อมบ้านหลังบักใหญ่เลยจ้ะ ตัวสีแดง
ครับในฝันนั่นนะ
โอ้
จ้ะ
งูตัวสีแดง เลขน้องกับน้องตัวใดก็ ที่ฝัน
น้องอนงค์อะทะเบียนรถเท่าใดก่อนเลขน้องอนงค์ที่ที่น้องอนงค์บอกที่แรกนะครับ
เก้า เก้าห้าสามห้า
เก้าห้าสามห้า
มันเป็นเลขตัวเดียวกัน
จ้ะเก้าห้าสามห้า
แต่มันเป็นเลขตัวเดียวกับใบสามเก้าห้านี่เนาะ
จ้าเลขตัวเดียวกันจ้าแม่กับลูกฝันเลขตัวเดียวกันจ้า
โอ้ฝันได้เลขตัวเดียวกันเลยเนาะ
จ้า
เก้าห้าสามห้า
เก้าห้าสามห้า อันนี้เป็นทะเบียนรถเพิ่นมันบ่ครับ
แม่นจ้าทะเบียนรถลุงจ้า
ที่ที่น้องอนงค์ฝันว่าได้ไปนั่งรถน่ะมันบ่ครับ
จ้าแม่น
บัดลูกสาวก็มาฝันอีกก็ได้เลขตัวเดียวกันติ
จ้าเลขตัวเดียวกันจ้าฝันเห็นงูใหญ่ล่ะ
ฝันเห็นงูใหญ่งูตัวสีแดงเลยติครับ
สีแดงจ้าตัวบักใหญ่พันพันอ้อมเฮียนอยู่พันลึนขึ้นอยู่จ้า
พันอ้อมบ้านเป็นบ้านของผู้ใดก่อนครับ
แม่นบ้านของหมู่จ้า
บ้านของหมู่
บ้านเลขที่ตัวใด
บ้านเลขที่ตัวใดครับ บ้านเลขที่หมู่
อันบ้านบ้านเลขที่บ่รู้จ้า บ้าน <laughs> เลขที่บ่รู้
บ้านบ้านเลขที่บ่บ่ได้ถามเพิ่นบ่บ่จำบ่ได้บ่ได้จำมันบ่ครับ
จ้าจ้าแม่นบ่ได้ถามจ้า
แบบนี้อัน ที่สามเก้าห้าได้มาแต่ไสกันครับ เลขสามเก้าห้า
สามเก้าห้าของของลูกสาวฝันจ้า
ครับ
เพิ่นว่าค่ารถค่ารถสามร้อยเก้าสิบห้าบาท
เพิ่นเห็นเลขอยู่ไส โอ
โอ้
โอ้
ค่ารถ้สิมาบ้านจ้า
โอ้ครับ
เพิ่นสิเอาค่ารถนำ
เพิ่นสิเอาค่ารถนำตอนที่ไปหลงมันบ่ครับ
แม่นจ้าตอนที่ไปลงจ้า
หลงทางเมื่อบ้านบัดนี้เลยไปหา จ้างรถกลับบ้าน เพิ่นเลยเสียค่ารถนำสามร้อยเก้าสิบห้าบาท
จ้า
จ้า
เลยไปตรงกับเลขที่น้องอนงค์ฝัน
แม่นจ้า
ไปตรงกับเลขทะเบียนรถแม่นบ่ครับ เลขทะเบียนรถของลุงนะครับ
แม่น กันเลยจ้าแม่นตรงกันเลยจ้า
ครับ
ตรงกันเลย
บัดนี้น้องอนงค์น้องอนงค์มักตัวใดที่สุดนะครับเลขที่ เลขชุดนี้นะครับ
มักสามหาจ้ะ
มักสามห้า
จ้ะมักสามหา จ้ะกันไม่นำหาสามจ้ะ
สามห้าห้าสามนี่ติครับ
จ้ะ
เลข เลขชุดนี้ถ้าตัดออกมามันสิเป็นมันสิมี
อืม
สามเก้า สามห้าแล้วก็เก้าห้า ถ้าเราตัดออกมา
จ้ะ
มันจะได้เลขสามคู่ แต่ว่าน้องอนงค์มักที่สุดนี่คือ สามห้า
สามหา
สาม
จ้ะ
สาม
ห้า
มักที่สุดสามหาจ้ะ
ครับมักที่สุดสามห้าเนาะ ท่านได้ลงทุนไปไป
อ๋อลงทุนเหรอจ้ะ
ลงทุนตัวใดเนาะ
มักสามหาหาสามเวลา
สามห้าห้าสามแล้วที่ครับ
ลงทุนไว้แล้วฝันดีบ่
จ้ะ แต่ว่า หวยของลูกเดี๋ยวยายเราซื้อให้ดอก
ครับ แล้วฝันดีบ่ลงทุนไปแล้ว
ก็ฝันดีอยู่จ้ะ
ครับฝันว่าจังไดน้อหลังจากที่ลงทุนไปแล้ว
ก็ฝันว่าไปเฮ็ดงานนะจ้ะ
ครับ ไปเฮ็ดงานหยังน้อ เป็นแต่ได้เงินได้ทองบ่ครับ
เฮ็ดงาน อ๋อเป็นจะได้อยู่จ้ะ
อ๋อครับ
เป็นแต่ได้แนวทางนำบ่น้อติ
เอาสำหรับงวดนี้ น้องอนงค์เน้นให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูถ่ายคลิปเหรอครับ
เอ่อมักสามหาละจ้ะ
ครับ
ตัวมักตัวชอบของน้องอนง
เลขมักเลขชอบตี สามห้า
จำตัวมักสามหาจ้ะ
สามห้าห้าสามเนาะ
สามห้าห้าสาม เอาถ่ายคลิปน้องอนงค์มีอย่างฝากพี่น้อง เอฟ ซี เชิญครับ
ก็ขอให้ถูกทุกคนนะจ้ะ
ครับให้สุขสุขมันมันเนาะ
จ้ะจะโชคมันๆให้มีโชคทุกคนทุกท่านจ้ะ
ก็ขอบคุณน้องอนงค์เด้อที่มาให้แนวทางมื้อนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีจ้า
เอาพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้เฮากับเบิ่งตัวเลขแนวทางของน้องอนงค์ครับ